สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าๆ มื้อนี้เช้าวันศุกร์ เช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์ มากินข้าวแซ่บๆ นำนะจ๊ะครับ มาฮอด 7 โมงพอดีพี่น้องเนาะ มาโรงงาน 7 โมงพอดี อากาศหนาวเย็นอยู่ โอ้ย อากาศหนาวแห้งแล้วพี่น้อง มากินข้าวนะจ๊ะเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้มากินยำแหนมครับ ยำแหนมพี่ ยำแหนมแซ่บๆ พี่ครับ ยำแหนมเจ้าเก่าเจ้าเดิม มีบักนาวครับ มีบักนาวครับนี่ บักนาวบีบหวดเลยพี่น้อง จวดอยู่บาดเลยครับ นี่ มีผักกับแกล้มบ่ ผักกับแกล้ม มีบักแตง แตงลูกโตๆ พี่น้องเลย ลูกโตๆ แซ่บๆ เลยครับนี่ นะครับ มา ก็มีผักกาดหินครับ ผักกาดหิน ต้นบักใหญ่ครับเนี่ย ผักกาดหินต้นบักใหญ่เลย แซ่บๆ นะจ๊ะครับ นั่นเป็นคอนเซปต์เดิมนะพี่น้องเนาะ กินเพื่ออยู่ บ่ได้อยู่เพื่อกินนะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ นะจ๊ะ เช้าวันศุกร์เลย มาครับพี่น้องมา มาเราก็กินกันเลยครับ อุ้ย ข้าว นี่ข้าวร้อนๆ ครับพี่น้อง ข้าวร้อน หอมห่วยๆ พี่น้อง หลวงตากินข้าวไหม้ปะ ข้าวไหม้ดิ นี่ครับ ข้าวไหม้ขาวจนพูนเลยพี่น้อง แซ่บๆ เลยนะครับ มา ว่าเราก็ลุยกันเลย คำแรกแหกบานพี่น้องเนี่ย อื้อหือ คุณตาบ่ คุณตา เอาไปนะ ยำแหนม ยำแหนม กินปะ ถ่ายคลิปเนาะ มาครับ มาเถอะ คำใหญ่ๆ เลย
เป็นตาแซ่บแท้
เอาไปนะ แซ่บไหม นวดหลายเลย
เฮ็ดเองบ่
บ่แล้ว ซื้อเอาเนาะ นะ
ข้าวไหม้ตินี่
เอาไหม
ข้าวผัก สักคำหนึ่งนะ
เห็นนะ มันแจ่ง
บ่กิน บ่กิน
มันใหญ่เนอะ
มันสั่นโพด
<laughs> โอ้ไปมึง แซ่บอะเนาะ มาครับมา แซ่บๆ กันเลย
ป้ากันไกลเส้นถ้วยหน่วยใหญ่จ้ะ
ของไงเนาะ
ที่บ่ติดคอดิ
แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บคือเก่าครับ
ย่านเบิดแฮงได้เดี๋ยวนี้ พันฟิล์มแม่มึง พันฟิล์มบ่พออันนี้ พันเองอีกแยก อืม
ขอท่า เจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้อง แซ่บๆ กันเลยครับ
มันบอกว่ามันจะไปนอนแม่รู้นะ
ลมวีๆ ครับมื้อนี้ครับ เย็นๆ ยามมื้อเช้า ตอนแลงก็ทรงฮ้อน ตอนเช้าบัดหนาว
ดูดเอา ดูดเอา ไปพันฟิล์มหักแตกซะละ เก็บก่อน แม่เวลาจะมีมาเนี่ยเนอะ
แซ่บคือเก่า
ผู้บ่าวมาส่งเนี่ย ปฏิเสธเขาได้นี่
ผู้ใดมึงบ่ ลมดีแท้
เร็ว ที่หอดยำหนังเนาะ
ฮะ
ยำหนัง
มันบ่มา
คันมื้อใดมาซื้อมาฝากด้วย
บ่ค่อยมีตรงนี้ หมดแล้วติ
ฮะ
หมดแล้วติ
เอ้า คนอีโกเนาะ เอาหมดหัว
ยังบ่แล้วนะ เจ้ามาก่อนนะ
ฮะ บอกไปเอามาเติมหัวหน่อย
ขอเขียนคิ้วในตู้แหละ
เอามาเติมหัว หัวมึงมันเอียง
ข้าวใหม่แซ่บพี่น้องนะ
แซ่บบ่
แซ่บอยู่ครับ แซ่บอีหลีเด้อ
ให้น้องกินนำแน่
มาแม่ นี่ครับ นี่ครับ คำใหญ่ๆ นี่ สวดบุกกุก คำตาสวด
ใช่ คลิปเดียวกันกับของเลยเนี่ย
ฮะ
เหมือนกันเลยเนี่ย
ใคร
ไปด้วยกัน
แดงๆ กับของ คลิปเดียว คลิปเดียวกันเลย
เดี๋ยวฝากกดติดตามนะจ๊ะเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้ จบที่ยำแหนมครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องครับทุกคนครับ สวัสดีครับ